สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามารับชมช่องสูตรหวยไทยลาวฮานอยนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมจะลงหลัก 10 หน่วยบนระยะยาวนะครับเดินมาประมาณ 90 งวด ยังไม่เคยหลุดนะครับ2สูตร เป็นสูตร 5 ตัวนะครับเด่น 5 ตัวอยู่หลัก 10 หน่วยบน สูตรแบบ 3 ตัวผมลงให้แล้ว 2 สูตรแล้วก็ สูตรแบบเด่น 4 ตัว 10 หน่วยบนก็ลงไปให้แล้ว 3 สูตรนะ ครั้งนี้ก็มาที่ 5 ตัวบ้าง 2 สูตรระยะยาวนะครับ ส่วนใครที่ <coughs> ต้องการสูตรดับนะต้องการสูตรดับ ก็คือ อันนี้เลยนะก็คืออย่างวันที่แล้วเนี่ย ส่งให้สมาชิกไปก็ ดับหน่วยบน นะครับหลุด <coughs> หลัก 10ดับระยะยาว50 ปีเนี่ยทั้ง 6 สูตรทั้ง 6 ก็เข้าหมดหลัก 10 หลักร้อยก็หลุดไปสูตรหนึ่งนะครับก็ที่เข้าก็คือหลัก 10 6 สูตรเข้าหมดสูตรแต้มดับ 2 ตัวบนก็ทั้ง 5 สูตรก็เข้าหมด สูตรดับหน่วยล่าง5 ถึง 10 ปี 6 สูตร ก็เข้าหมด ดับ 10 ล่างก็เข้าหมดนะครับ สูตรดับแต้มรวม 2 ตัวล่างก็เข้าหมดทุกสูตรเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าเกิดใครต้องการสนใจประเภทที่อยากได้สูตรไปใช้ด้วยตัวเอง ก็สามารถสมัครสมาชิกช่องเข้ามาได้นะครับ สูตรที่หลุดไปนะครับหลักหน่วยกับหลักร้อย วันที่แล้วผมที่หลุดไปผมได้ เอาสูตรใหม่เข้าไปให้แล้วนะครับอันนี้สำหรับคนที่ชอบสนใจสูตรนะ ที่ไม่ชอบสนใจสูตรก็ไม่เป็นไรเพราะว่าสูตรพวกนี้ มันเอาไปเทียบกับตำแหน่งเลขหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยที่ผมให้ไปได้นะครับ ก็คือได้ประโยชน์ตรงนั้น เป็นแนวทางนะครับ ก็จะได้เอาไปพิจารณาเพิ่มเติมแค่นั้นเอง นะครับ ครับเดี๋ยวมาดู10หน่วยบน งวดที่จะถึงกันเลยนะครับ ระยะยาวเกือบ100งวดแล้วเดินมานะครับ ก่อนอื่นก็ฟังคำเตือนกันสักหน่อยก่อน คำเตือนเป็นข้อมูลแนวทางในการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย ดูตัวอย่างกันประมาณ 20 กว่างวด นะครับอย่างที่ผ่านมา มาดูสูตรที่ 1 ก่อน อันนี้สูตรพวกนี้ก็ผมก็ใช้อยู่ปกตินะ ก็เลยมาลงให้ดูกันเป็นแนวทาง เดี๋ยวมาดูกันเลย วิธีการทำนะครับยกตัวอย่างให้คร่าวๆประมาณ20กว่างวด2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 23งวดนะครับ งวดนี้จะเป็นงวดที่91นะครับโดยประมาณ วิธีการทำ ใช้หลัก พันหนึ่งครั้งหลักหน่วย2ครั้งหลัก10ท้าย2ตัว2ครั้งหลัก ร้อยหน้าที่2 2ครั้งหลัก10ท้ายที่1 1ครั้งหลักหน่วยท้ายที่1 1ครั้ง หลักร้อยท้ายที่2 1ครั้งหลัก10ท้ายที่2 1ครั้งหลักหน่วยท้ายที่2 2ครั้งบวก9ค่าคงที่ ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า1ครั้งผมบวกไว้ข้างบนนะ7บวก2ได้9 9บวก4ได้3 3บวก0ได้3 3บวก9ได้2 2บวก4ได้6 6บวก3ได้9 9บวก2ได้1 1บวก8ได้9 9บวก9ได้8นะครับ8บวก2ได้0 0บวก1ได้1 1บวก1ได้2 2บวก4 2บวก2ได้4นะครับได้8 0 1 2 4นะครับงวดที่67ผลออกมาก็คือออก4 8 1 10หน่วยบนก็คือ8กับ1มา2ตัวนะครับ งวดถัดมาได้9 1 2 3 5นะครับได้เลข9เป็นเลขหลัก10ออก5 9 8งวดถัดมาก็7 9 0 1 3ได้1เป็นเลขหลัก10อีกนะครับออก1 1 6ก็ตามนี้มาเลยนะ20กว่างวดตัวอย่าง งวดล่าสุดนะครับออก8 9 4ได้1 3 4 5 7ได้เลข4เป็นเลขหลักหน่วยนะ งวดก่อนหน้าก็ได้เลข7หลักหน่วยเลข0หลักหน่วยได้7หลัก10ได้9ได้9นะครับ ทั้ง2สูตรนี้นะครับ <coughs> ที่ผ่านมา เลขออกมา2สูตรจะมาครบ2ตัวบนนะครับ <coughs> นี่เป็นไกด์ไลน์ทางที่ผมยกตัวอย่างให้ดูเนี่ยเพื่อจะมาสรุปเรื่องนี้ ให้ดูกันส่วนใหญ่ผมจะให้ดูแนวทางเพื่อจะสรุปทางเลขว่าเลขส่วนใหญ่มันจะออกในแนวหลักไหนนะครับ ทั้ง2สูตรจะมาครบ2ตัวบนนะครับ มาดูสูตรที่2ใช้หลัก10 3ครั้ง ใช้หลักหน่วย1ครั้งใช้หลัก10ท้าย2ตัว3ครั้งใช้หลักหน่วยท้าย2ตัว1 2ครั้งใช้หลักร้อย หน้าที่1 2ครั้งใช้หลัก10หน้าที่1 1ครั้งใช้หลักหน่วยหน้าที่1 1ครั้ง ใช้หลักหน่วยหน้าที่2 1ครั้งใช้หลักร้อยท้ายที่1 1ครั้งใช้หลักหน่วยท้ายที่1 1ครั้งใช้หลักร้อยท้ายที่2 1ครั้งบวก4ค่าคงที่ 6บวก6ได้2 2บวก1ได้3 3บวก6ได้9 9บวก0ได้9 9บวก7ได้6 6บวก1ได้7 7บวก9ได้6 6บวก7ได้3 3บวก4ได้7 7บวก0 7บวก3ได้0 0บวก4ได้4นะครับได้4 4บวก2ได้6 6บวก1ได้7 7บวก1ได้8 8บวก2ได้0บวกกันเหมือนกับสูตรที่1นะครับ2 1 1 2นะครับ นะครับบวกเหมือนกัน งวดที่1ได้4 6 7 8 0ก็งวดที่64สูตรนี้จะเดินต่างกันกับสูตรที่1ประมาณ 2-3 งวดนะครับ ห่างกันประมาณ2งวด3งวด นะครับได้4 6 7 8 0นะครับงวดที่ผลออกมา4 8 1ได้8หลัก10นะครับ8หลัก10ดูสูตรที่1นะครับได้1ด้วยนะครับ1หลักหน่วยนะครับ8 1 8ถัดมาได้8หลักหน่วยนะครับสูตรที่1ได้9หลัก10นะครับ อันนี้เป็นไกด์ไลน์ทางเลขนะครับ อันนี้สูตรที่2ได้เลข1หลัก10ใส่เลข1หลัก10อันนี้ได้ตัวชนนะครับอันนี้มาไม่ครบงวดเดียว ส่วนใหญ่นะครับจะมาครบ2ตัวบนนะครับอย่างส่วนเนี้ยอย่างงวดเนี้ย3 6นะครับ ส่วนนี้มา3 6ส่วนนี้มา6อันนี้มา7อันนี้มา6 7นะครับ ส่วนนี้มา6 2ส่วนนี้มา6นะครับส่วนนี้มา6ส่วนนี้มา6 5นะครับส่วนนี้มา6 2ส่วนนี้มา6นะครับ นี่2 1อันนี้ได้2อันนี้ได้3อันนี้ได้4นะครับออก4 3ส่วนนี้ชนกันมาไม่ครบชนกันมาหลักเดียวครับเด็กชนกัน นะครับ09อันนี้ไม่ชนกันนะครับมา2หลักเลย อันนี้79นะครับ มาต้อง2หลัก79อย่างงวดล่าสุดนี่ครับสูตรที่1ได้เลข4ส่วนสูตร2ได้เลข9นะครับเลขไม่ชนกันมาต้อง2หลักก็คือ94ยกเว้นเลขชนกันนะครับอาจจะมาแค่หลักเดียว เลขชนกัน เดี๋ยวเรามาดูงวดล่าสุดกันเลยดีกว่านะ ก็คือ68902ครับได้9ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูงวดที่จะถึงนะ เริ่มเลย เดี๋ยวเราบวกกันเลยนะเรารู้แล้วว่าตำแหน่งไหนตำแหน่งไหนกัน8บวก8ได้6นะครับ6บวก0ได้6 6บวก0ได้6อีก6บวก8ได้4 4บวก1ได้5 5บวกได้1 1บวก5ได้6 6บวก2ได้8 8บวก9ได้7อีกสักรอบหนึ่งได้7นะครับ8บวก8ได้6 6บวก0ได้6 6บวก0ได้6 6บวก8ได้4 4บวก1ได้5 5บวก6ได้1 1บวก5ได้6 6บวก2ได้8 8บวก9ได้7นะครับได้7สุดที่1ได้7 7บวก2ก็คือได้9บวก1ได้0ได้1แล้วบวก2ได้3นะ7 9 0 1 3นะครับ7 9 0 1 3ต่อมาสูตรที่2นะครับ7บวก4ได้1 1บวก5ได้6 6บวก4ได้0 6บวก8ได้4 4บวก2ได้6 6บวก3ได้9 9บวก9ได้8 8บวก0ได้8 8บวก7ได้5 5บวก1ได้6 6บวก6ได้2 2บวก4ได้6ได้6นะครับอีกรอบหนึ่ง7กับ4ได้1 1กับ5ได้6 6กับ8ได้4 4กับ2ได้6 6กับ3ได้9 9กับ6ได้5 5กับ0ได้5 5กับ7ได้2 2กับ1ได้3 3กับ6ได้9 9กับ4ได้3อันนี้ได้3นะครับ อีกรอบหนึ่งนะ <coughs> ได้3นะครับ7กับ4ได้1 1กับ5ได้6 6กับ8ได้4 4กับ2ได้6 6กับ3ได้9 9กับ9ได้8 8กับ0ได้8 8กับ7ได้5 5กับ1ได้6 6กับ6ได้2 2บวก4ได้6ไอ้มันตกตัวไหน6กับ3เนี่ย ได้6 2ครั้งได้3 1ครั้งอ่ะตกลงผมว่ามันต้องตกอีกครั้งนะ6หรือเปล่าเนี่ย7กับ4ได้1 1กับ5ได้6 6กับ8ได้4 4กับ2ได้6 6กับ3ได้9 9กับ9ได้8 8กับ0ได้8 8กับ7ได้5 5กับ1ได้6 6กับ6ได้2 2กับ4ได้6โอเคได้6แล้วนะ3รอบเลย6เนี่ย6บวก2ได้8 8บวก1ได้9 9บวก1ได้0 0บวก2ได้2นะครับได้6 8 9 0 2 6 8 9 0 2โอเค ตัวเลขที่ชนกันนะครับชนเด่นนะครับ ถ้าชนกันโอกาสที่จะไม่ออกครบ2ตัวก็มีนะครับชนกันเนี่ยออกแค่ตำแหน่งเดียวก็ได้ นะครับเป็นไปได้หมด แต่ถ้าเลขไม่ชนกันเนี่ย มีโอกาสมาครบ2ตัวนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมามันเป็นอย่างนั้น ตัวเลขที่ชนกันก็มี9มี0 7ไม่ชน1กับ3ไม่ชนนะชนกัน2ตัวนะครับก็คือ9กับ0นะครับ2ตัวนี้ ชนเด่นนะครับลองให้ชนเด่นที่9กับ0ก็อย่างที่บอกว่าบางทีถ้าตัวเลขที่ไม่ชนกันมันจะมาครบ2ตัวไม่ใช่บางทีหรอกครับจะเป็นอย่างนั้นมาสถิติมันนะที่ผ่านมาเพราะงั้นเดี๋ยวเรามาจับคู่ ชุดดูว่าตัวที่ไม่ชนกันเนี่ยมา2ตัวบนนะครับ เป็นชุดโต๊ดนะครับ ชุดโต๊ดนะ2ตัวบน คือบางคนเขาจับคู่ไม่ได้ผมจะจับให้นะครับ คนที่จับได้ ก็สามารถเอาไปเทียบจับเองได้อยู่แล้วครับ ไม่ชนนะ ไม่ชนกันนะ ไม่ชน ก็มี713กับ682นะครับ7 1 3 6 8 2นะ ตัวนี้จะเป็นเลขที่ไม่ชนกันถ้ามาจับคู่กันคือ7 6 7 8 7 2นะ2ตัวบน7 6 7 8 7 2แล้วก็1 6 1 6 1 8 1 2 1 6 1 8 1 2 3 6 3 8 3 2นะครับนี่คือถ้าเกิดในกรณีที่ตัวชน9กับ0นะ ไม่มานะครับเลขจะมาครบ2ตัวบนนะครับตามสถิติที่ผ่านมานะครับ ตัวนี้คือไม่ชนกัน ชุดนี้ นะ ก็จะได้คู่นี้ เราสามารถที่จะไปดูในตำแหน่งหลักสิบหลักหน่วยบนที่ผมให้ไปได้ระยะยาวนะครับ ไปจับคู่ดูแล้วก็ ไปตัดกับเลขเด่น ที่ชุด3ตัว4ตัวที่ผมให้ไป10หน่วยบนด้วยก็ได้นะครับมันมีทางตัดอยู่เยอะ นะครับ โอเคนะ เป็นสูตรระยะยาวนะระยะยาว เดินมันจะ100 งวดกันอยู่แล้วนะ10หน่วยบน5ตัว3ตัวแล้ว4ตัวแล้ว5ตัวแล้วทีนี้6ตัวผมไม่ลงให้นะ6ตัวเนี่ยมันก็มีเหมือนกันนะระยะ100กว่างวดนะ10หน่วยบนนะ <coughs> ยังไม่เคยหลุด6ตัว เดี๋ยวผมจะลงเลขเด่นให้เดี๋ยวคลิปหน้าจะลงเลขเด่นให้ดีกว่าเด่นระยะยาวหลักร้อยงวดเหมือนกันนะครับจะได้เอาไปเทียบนะ มันจะทำเทียบกับชุดอื่นๆ <coughs> ใครที่ยัง <coughs> ไม่กดติดตามแล้วก็ติดตามไว้จะได้ดูคลิปย้อนหลังได้นะครับได้เลือกดูคลิปที่เราชอบได้หรือคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงให้มันจะดูได้ง่ายนะครับถ้ากดติดตามไว้ นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจบเพียงแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ